เส้นผมแต่ละเส้นมีอายุของมันนะคะ เมื่อหมดอายุขัยของมันก็จะร่วงไปเพื่อให้เส้นใหม่งอกขึ้นมาแทนค่ะ แต่ว่ามันก็จะเริ่มเป็นปัญหาในกรณีที่เราร่วงเกิน หนึ่งร้อย เส้นต่อวัน บางคนร่วงจนเห็นหนังศีรษะชัดเจน หรือว่าเส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่มันบางแล้วก็อ่อนค่ะ แบบนี้ถือว่าไม่ปกติแล้วนะคะ เพราะว่ารากผมเริ่มฝ่อ ทิ้งไว้นานอาจจะหัวล้านถาวรได้เลย ถึงตอนนั้นทำอะไรก็ไม่ช่วยแล้ว วิธีการดูแลตัวเองนะคะ ก็ต้องกระตุ้นให้รากผมกลับมาทำงานค่ะ ตอนนี้มีสาร เอช จี พี Hair Growth Peptide จากประเทศญี่ปุ่นที่ช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่ใน Newmo ค่ะ ตัว Newmo นะคะจะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงผลิตในประเทศญี่ปุ่นและขายดีมากในประเทศญี่ปุ่นเขาได้รับเครื่องหมายฮาลาลนั่นแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ปลอดภัย ทั้งกระบวนการผลิตและก็ผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐานได้รับการยอมรับในระดับสากลค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทางแบรนด์เขามีวิจัยเทียบผลลัพธ์การใช้งานด้วยค่ะ เอช จี พี เป็นเปปไทด์ที่สกัดได้จากไข่แดงค่ะ จะช่วยปรับ blood flow หรือว่าการไหลเวียนโลหิตของบริเวณรากผมให้ดีขึ้น จึงทำให้สารอาหารต่างๆนำส่งไปเลี้ยงเซลล์รากผมได้ดีทำให้สนับสนุนการเติบโตของเส้นผม ผมยาวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ร่วงช้าลงค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างเคอราติน ซึ่งเป็นโปรตีนหลักของเส้นผม สร้างคอลลาเจนให้หนังศีรษะยืดหยุ่นแข็งแรงทำให้ผมแข็งแรงไม่ขาดง่ายค่ะ และล่าสุดแบรนด์ Newmo ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือ Hair Tonic ค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่ออกแบบสำหรับคนเอเชีย คนไทยหรือว่าพวกเราโดยเฉพาะเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือให้หยดไปที่หนังศีรษะโดยตรง ส่วนปลายจะเป็นหัวกลมๆนะคะ สามารถลากไปกับหนังศีรษะได้เลยไม่เจ็บค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วนวดถูๆวนลงไปเลย ซึมไวมาก ข้อระวังเลยคือห้ามเกานะคะ แล้วก็ห้ามทาที่ปลายผมค่ะ เพราะว่าโทนิกจะต้องทำงานกับรากผม ถ้าไปใช้กับเส้นผมเดี๋ยวจะใช้แล้วไม่เห็นผลนะคะ สามารถทาได้ทุกวันเลยค่ะ ใครที่ผมเริ่มร่วงทุกวันต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ารากผมเริ่มฝ่อถ้าปล่อยไว้นานอาจจะล้านถาวรได้เลย